ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับผม บรรยากาศยามเที่ยงครับพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เดินมาประมาณ1 กิโล กำลังตั้งเวทีครับ กำลังจะตั้งเวทีนะครับ อ้าว พักหน่อยนะ แอดมินพักหน่อยแอดมินตุ้ย
ไม่ได้ถ่ายคลิปพอดีเจ้าของไปให้
โอ
ไม่หลับไม่นอนครับ
้ สุดยอดเลย นี่อาจ กำลังจะถ่ายกำลังจะตั้งเวทีนะครับพี่น้องครับ เขาอยู่ยังไงกินยังไงเนาะคือฮ้อนแท้
นอนดี
ฮ้อน
ไปเรื่อง
ยามมีประโยชน์มีประโยชน์แต่เรื่องนี้ โอ้ย
ลองหาสิไก่
เก็บเอายางกับพี่น้อง
บ่ได้ไปใส่ไม่ได้นะครับพี่น้องเอาไปมัดมาสม
เอ๊ะ บ่ยามมีประโยชน์คือยามมัดหัวแหมยามยางขาดใช่ไหม
รอมันยังไม่มีใช่ไหม
เออยางแดงมันหายาก ผมก็เลยเก็บเอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิตการใช้ น่าสงสาร
จะไปเสือแล้ว
น่าสงสารชีวิต เด็กน้อยนอนบ่ตื่น เด็กน้อยนอนบ่ตื่นอยู่
ตื่นไป
เออมันตื่นมันเลาะกินข้าว
ไปข้าวพี่น้องเขาจะเห็นหน่อยครับเขาจะพี่จอยเห็นหน้าไล่ๆพี่น้อง
ฮะ คือนะ ฉันมีความสุขทุกที่ ไม่เหมือนหน้าคุณหรอก
เจ้านี่เห็นเด็กน้อย โอ้ยท่านเขียว พี่น้องเขาจะให้ซุ้มเจ้าเห็น
แฮปปี้
15 16
แฮปปี้ ถ้าชอบคนแก่ก็ไปบ้านพักคนชราจ้ะ
พี่น้องเขาจะ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวเขาจะแอบ เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาพี่น้อง
จะคอยจิทายหยังพี่น้องเอ้ย
แต่ท้ายรอด
ระวังระวังหนาแอดมินตุ๋ยกับแดดคอยทายหนาแอดมินตุ๋ยดีกว่า <laughs>
มาแล้วมันแตดเท่าเลยตอนนี้
เออ ค่ะ
โอ้แต่โอเคนะ โอเคนะสถานที่โอเคมาก
โอเค มัน น่าจะออกไปอีกรอบหนึ่งเนาะ
เนาะ
อันนี้เขาขายอะไรน่ะ
มันเป็นตลาดนะ
อ๋อ
ไปได้เลยก็ ไงมาดิ เด็กมันอยากกิน
นี่ โอ้
แค่ โอ้โหพี่น้องขออยากซื้อเจ้าได้ยินนะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
พี่น้อง โอ้โห
อะไรเป็นอะไรตุ้ยเป็นอะไร
พี่น้อง เดี๋ยวสัก
อะไรอะไรของแกน่ะ
เดี๋ยวกันสิลอย
เป็นอะไรของแกล่ะ
โอ้โห
อะไร number one วันนี้เรา number one เราที่หนึ่ง
พี่น้อง เดี๋ยว ขายครับผมพี่น้อง อุ้ย มีทุกอย่าง
อยู่กับกานต์ชัยมีแต่เฮงเฮงรวยรวยเดี๋ยวนี้ก็ถูกหวยอีกนี่สามตัวตรง 371173พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ถ้าซื้อเอา
บักน้อยน่ะก็สิแห้งบักหลาย
เฮงเฮงถ้าอยู่กับข่อยนะเฮง
<laughs>
เฮงอีหลี
เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาพี่น้องร้อยหน้าร้อยตาแบบโอ้ยแบบ หน้ามันใสอ่ะพี่น้องถ้ายศวีมนต์
เดี๋ยว เขา ขับรถกูไปแล้วบ่จัก
<laughs>
เออยังอยู่ มี FC คอมเมนต์บอกว่า พี่กานต์ชัยเก่งมากเลย ขับรถรู้จักเส้นทางไปโน่นไปนี่ ประชาสัมพันธ์นะพี่น้อง นอนอย่างเดียว <laughs> คือคนขับรถ
ว่าแต่ลูกโอเคแล้วโซเฟอร์เจ้าผู้นี้
โอเคอยู่
รถกระเหลื่อมดีขอทารู้จักเอาใจใส่
บอจะใส่ของกระดาเรา โอ้ยหอดคักพี่น้องห้าแดกดัก
ห่อนนี่ตอนนี้ตนเขาเจ้าอยู่
เนาะโอ้ย
รู้ตนเขาเจ้า
หอดแห้งหอดปูนบัดนี้
เนาะหลายให้ว่าถามว่ามันดีมันดีมันข้อเสียมันคือนั่นแหละ
แต่มันร้อน บัดนี้นะนอนกับบ่ได้มันหอน
ตายแล้ว
ขับรถมาบ่นี่ อีหยัง ผู้ใดท้องเสีย
มันเป็นเกลือแร่มันบำรุงน้ำเกลือแร่บำรุง เฮ็ด มากาแฟ มาแล้วเดี๋ยวซี่เจ้า
รออีหลีเจ้าเนาะ
นั่น
สวัสดีครับ
เออ
คนรอแล้วก็ยัง
นี่เจ้าเบิ่งเล่านี่รออีหลี
เทิงรอเทิงมีความรักผมเลยอุ้ย
เออ นี่เบ้าตุ้ย
บ้าวตุ๋ยแข่งรอ
พบกับช่องลำเพื่อนกับช่องแอดมินบอกถึงว่า
ปาดเงาะไหม ปาดเสือพาไหม
ว่าคือผม พูด
เม้นเอียง
โอ้ยผมมีคนก็เลยแวะเข้ามาแลนแท็กซี่
ไปแต่มีคนบ่ใหญ่มื้อนี่
โอ้ยข่อยว่าสถานที่พวกเจ้ามัน
เขาสิให้เต็มนี่บ่เฮ้ยจังได
แผ่วเผามาลงจนบ่มีหม่องเนาะ
บ่ อืม
บ่คันบ่กั้นอันนี้ใครอยู่
เนาะ
เออบ่กั้นนี่พวกเจ้าก็สิเข้าง่าย เตรียมอาญาแล้วสาวน้อยข่อยมักคือหยังนี่เนาะ
อีหลีบ่
เออ
มั่นใจบ่
1,000%
1,000%
เออข่อยมั่นใจ 1,000% มาแล้วเนาะ
เจ้าสิมาเบิ่งบ่เจ้าฮะ โอ้เจ้าคนจังหวัดใด
ข่อยอยู่สกล
โอ้อำเภอใดล่ะ
อำเภอสว่าง
ฟางแดนดินอ๋อ ข้อย
บ้านกันละครับไอ้
มีบ้านพี่น้องอยู่บ้านบงไต่ทั้งพุ่น
โอ้บงเหนือ
บงเหนือบงไต่พุ่น
บงใต้เอออำเภอสว่าง
เคยไปร่ำพร้อมได้อยู่พุ่น บ้านบงไต่
บ้านเดียวกับอีไอ้ที่มันล่ำเอียงไอดอนอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อจ้ะ
อันนั้นมันอยู่บ้านหนองหลวง
โอ้ฮ้อนคักเนาะฮ้อนกระสร้างถามว่าแต่ยังมีฝน
ฮ้อน แม่นโอ้ยบ่มีดอก
ไนกี้ป้ากาแฟ เพิ่นฝาก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องมาม่วนนำกันครับมื้อแลงกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเต็มวงเต็มโชว์เริ่มสตาร์ทกันแต่ 6โมงแลงครับพี่น้อง
เหมือนเดิม โจ้อย่าว่าได้ตัวเส้น
6 โมงเลยบ่
6โมงมาเริ่มเบิ่มบ่ำเลย
เธอละซ่องหรือเปล่าได้
เวลาเรามีจำนวนจำกัดนะครับ เวลาเรามีจำกัดเราก็ต้องเล่นเร็วนะครับ
ให้ บัตรเท่าไหร่
น่าจะ180
180ให้200เลย
ฮะ
ไป200
แกใส่กระติกเลย
ให้ 200 เลยนะ
เออมีแบงค์พันนี่
ให้ติ๊บคอยพร้อมแม่นบ่
เรียนรถเลยพันเดียว
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
นี่ไง ไป
บัตร 880สิให้200เลยพะนะห้าแดกดาก
มักเล่า
สู้ได้เด้อห่อนห่อนครับ
เอาถ่ายรูปเล่าให้แน่คนมากเล่า
ไอ้เพิ่นไทยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
นี่ว่า
แป๊บนึง
เบา
นะฮะ เดี๋ยวเพิ่นไทยให้เพิ่นให้
ร้อนมากครับ
เจ้าสิถ่ายไผได้นี่
ถ่ายเจ้าเลย
มาพี่ข่อยถ่ายเองมาพี่ถือกล่องมา มา
เอาเฮ็ดเนี่ย
นี่หยังเจ้าคือบ่วางสาย
เนี่ยข่อย
วางสายแล้วก่อนตัว
พวก FC เจ้าคักๆเนาะเล่าเนาะ
ใช้กล่องเจ้าบัดนี้
เออ
เจ้ามายืนข้างพี่
ที่ว่า
เออ
โอ้ยรออีบรรยากาศใส่
เอา
ครับผม
หนึ่งสอง
สามเยี่ยม
หนึ่งสอง
ได้เจอตัวแท้แล้ว
เอาห้าแดกดาก
<laughs>
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ไปโหลดคลิปก่อน
เออไปข่อยก็จะไปแล่นรถมือแรง
เอา มื้อแลงบัตร180หายจักบาทก็
ให้200มือแรง นี่รถข่อย
โอ้
แท็กซี่นี่ก็จอด
เอามันจะจับไปหากันอีกเด้อ
เออข่อยจะไปหาเงิน
มื้อแลงพอกัน
บ่ทันได้เรื่องอย่างนั้นกิน
เออซื้อปนกับผักกระเดามาให้กินเด้อ
โอ้ยคักอยู่นี่
เออเอา
คนโคคนปลาดุกทักกะเรา
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม